ใช่แล้วค่ะเอามาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องของการเร่งปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติด ตามนโยบายของท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะ โดยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกองกำลังผาเมือง ไปยึดยาบ้าได้ อย่างที่คุยกันต้นรายการว่าแต่ละครั้งที่จับได้ยึดได้จำนวนเนี่ยมหาศาลเลยนะคะ
อืม ครับ
ครั้งนี้ค่ะยาบ้าไม่ต่ำกว่า หกแสน เม็ดเฮโรอีนเกือบ สิบ กิโลกรัม หลังจากมีการปะทะคาราวานยาเสพติด แบกปืนขนยาข้ามพรมแดนเพื่อจะเข้าไทยเป็นขบวนเลยค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง ตรวจยึดของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมากเลยนะคะ หลังจากออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ด้านหมู่บ้านผาหมีหมู่หก ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ระหว่างที่กำลังเดินลาดตระเวนไปเจอกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ หกถึงแปด คนค่ะ แบกกระเป๋าเป้สัมภาระ ดัดแปลงมาอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็เดินจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เข้าสู่ประเทศไทยตามช่องทางดังกล่าว แล้วช่วงเวลาที่เดินทางก็คือกลางดึกค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณแสดงตัวจะเข้าไปตรวจสอบ ปรากฏว่าชายฉกรรจ์ประมาณ หกถึงแปด คนที่ว่านั้น เขาเอาอาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อจะเปิดทางหนีทำให้เกิดการปะทะกันขึ้นนานประมาณ ห้า นาที และเมื่อสิ้นเสียงปืนเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยดีนะคะ จึงเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ช่วงเช้า ปรากฏว่าสิ่งที่เจอนี่เลยค่ะ ไปเจอกระสอบฟางคือดัดแปลงแล้วก็ตกอยู่บริเวณจุดที่ประทะ ไปดูแล้วมีทั้งหมด ห้า ใบค่ะ ภายในก็บรรจุยาเสพติด สอง ชนิด มีทั้งยาบ้า ยาบ้าเนี่ยเขาแบ่งเป็นกระเป๋าแล้วก็แบ่งเป็นกระสอบจำนวน สาม ใบค่ะ ใบละ สองแสน เม็ด รวมของกลางยาบ้าเนี่ยมีทั้งหมด หกแสน เม็ด แล้วก็มีเฮโรอีนด้วยนะคะจำนวน สอง ใบ ใบละ สิบสอง ถุง ถุงละ สี่ร้อย กรัม รวมน้ำหนักเฮโรอีนก็ประมาณ เก้าจุดหก กิโลกรัม เจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลาง แล้วก็ต้องวางกำลังสกัดกั้นตลอดแนวต่อไปด้วยค่ะ ไปดูตัวเลขกันหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายิ่งเจอยิ่งจับยิ่งเยอะ
อืม
แล้วก็ปริมาณมากขึ้นต่อเนื่องค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังผาเมือง สามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้จำนวน สามร้อยเก้าสิบ ครั้งค่ะ จับกุมผู้ต้องหาไปแล้ว สี่ร้อยสิบห้า คน ตรวจยึดยาบ้าได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ล้านเม็ด เฮโรอีนจำนวน สองร้อยห้าสิบหกจุดเก้า กิโลกรัม ไอซ์ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสามจุดสาม กิโลกรัม ฝิ่น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม เคตามีน ยี่สิบเก้าจุดสอง กิโลกรัม รวมถึงได้วิสามัญกลุ่มขบวนการเสียชีวิตไป ยี่สิบเก้า ราย จากการปะทะกับเจ้าหน้าที่จำนวน สี่สิบสาม ครั้งค่ะ ส่วนพื้นที่ที่สามารถไปยึดยาเสพติดได้มากที่สุด คือพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แบ่งออกเป็นยาบ้าจำนวน แปดสิบสองจุดเก้าเก้า ล้านเม็ด เฮโรอีนจำนวน สองแสนสาม หมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด กรัม ไอซ์จำนวน สามแสนเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก กรัม รองลงมาจากเชียงใหม่คือที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถยึดยาบ้าได้ แปดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านเม็ด เฮโรอีน สองหมื่นสองพันสี่สิบสอง กรัม ไอซ์จำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก กรัม ซึ่งหากว่ายาเสพติดเหล่านี้ถูกลำเลียงเข้าถึงแหล่งจำหน่าย แล้วก็กระจายต่อยังพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากถึง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทเลยค่ะ
อันนี้เฉพาะผลงานของกองกำลังผาเมืองนะครับในพื้นที่ของภาคเหนือยังไม่ได้นับรวมกับหน่วยนรข
อืม
หน่วยต่างๆที่ทำหน้าที่ตามแนวชายแดนนะครับจำนวนยาเสพติดเราจะเห็นได้ว่าหลักร้อยล้าน
ค่ะ ถูกต้อง และคือไม่ได้นับแต่แค่จำนวนเงินนะพี่ประเทศคุณผู้ชม
ยาบ้าเยอะมากจริงๆ เออ ครับ
จำนวนคนที่เข้าถึงยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปรวมถึงกลุ่มที่อายุน้อยลงแบบนี้เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักจริงๆค่ะ
อืม ใช่ครับอันตรายมากๆจริงๆต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาและก็ที่สำคัญนะครับฝากไปถึงในชุมชนด้วยว่าท่านอย่าเพิกเฉยเด็ดขาดนะครับต่อการกระทำความผิดในเรื่องของการขายยาเสพติดในชุมชนเห็นบอกว่าตอนนี้ขายกันเม็ดละถูกๆเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ บาทคนที่ได้รับผลกระทบก็คือน้องๆเด็กๆและก็เยาวชนนะครับที่เข้าถึงยาเสพติดเหล่านี้ได้ง่ายและก็กลายมาเป็นปัญหาสังคมเผาบ้านบ้างฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าตาฆ่ายายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ